สวัสดีเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มา เอื้อยน่ะพาเอ็ดแต่คลิปนี้ เบิ่งแม้ค่ะ อากาศอยู่ดีๆ แดดออก แดดออกก็มาบ่ค่ะ มา คลิปนี้ก็บอกว่าสิเหรอ มานั่งตากแดดกับเอื้อย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ จะแม่นมีแฮงจ้ะ หอบลมหายใจ ฮูบลมหายใจเข้าลึกๆ เนาะค่ะเนาะ ค่อยๆ ผ่อนมันออก ก็สบายใจเด้อค่ะ สบายตัวนำมา เบิ่งฟังเสียงอันพี่นกเพิ่นอันร้องเพลงให้ฟัง มาค่ะ นั่งผิงแดด ตากแดดเนาะ จักหน่อยอันเบิ่งส่องมาก็มีแฮงเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศเย็นอยู่เด้อ จึงได้เสื้ออัน เพราะว่ามันสิเย็นไปค่ะ ต้องเสื้อหนาๆ เด้ออกมาก็ คำซั้นเฮาก็ย้านเป็นไข้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ได้ สงสัยจักหน่อยก็น่ามีเสียงดังหรอกค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเอื้อยเพิ่นยังเอ็ดอัน เพิ่นปูสวนเพิ่นหยังบ่แล้ว เพิ่นต้องเอาเครื่องอันมาอัดทรายสิค่ะ อันนี้แสดงว่าพักกินอัน กินกาแฟหรือว่ากินข้าวเที่ยงเด้อ เอื้อยว่านี่ จักหน่อยก็เสียงดังตึ้งๆๆๆ ขึ้น ก็อัดลงก็มีเสียงรบกวนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เหมาะค่ะ ได้อันบรรยากาศอันพี่แดดก็มาส่องพอดีค่ะ ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นพิษเป็นภัยกับเผอ คำฮู้จักใช้เนาะ ฮู้จักอันดูแลซึ่งกันและกันแม่นบ่คะ เพิ่นเฮอสิ่งที่ดีมา เฮาก็อันเอาสิ่งที่ดีๆ ตอบแทนเพิ่นเนาะค่ะ นั่งฟิงแดดแบบนี้ค่ะ นั่งตากแดดแบบนี้ก็ได้วิตามินดีเด้อค่ะ ก็พันประโยชน์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ร่างกายเฮาก็ต้องการแม่นบ่ ได้พลังงานบวก เอื้อยคิดนะ เอื้อยตุ๊กตาคิด นั่งตากแดดก็ปล่อยความคิดอันที่บ่ดีออกไปเนาะค่ะเนาะ เอาแต่ความคิดที่ว่ามันดีๆ เข้ามาหาร่างกายเนาะ ก็พลังงานบวก ก็มีความสุขค่ะ กระปรี้กระเปร่าว่าหั่นเถาะไป เอื้อยก็เว้าไปหมดเด้อค่ะ ตามภาษาเอื้อยนี่บ่ค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องว่า โอ้ย ลาวคือเว้าหลายแท้ กะฟังอันหูซ้ายอันทะลุหูขวาเด้อค่ะเด้อ <laughs> แบบม่วนๆ เลยจ้า มีแฮงขนาดเลยจ้า แดดออกนี่มีแฮงเนาะ สดชื่นเนาะ ลมก็บ่ค่อยมี ลมเบาๆ น้อยๆ มันก็เลยเป็นอากาศดีค่ะ แต่ว่าเวลาแดดเหี่ยก็เป็นอากาศเย็นเลยเด้อจ้า เบิ่ง เอื้อยเบิ่งก่อนดู จั่งเทื่ออัน เอื้อยก็พาเว้าไปเต็กเด้อค่ะ บ่ได้เนาะค่ะเนาะ หยุดเนาะ เซาซะก่อน มาเอื้อยก็น่ะนั่งอยู่จักหน่อยก่อน แต่ว่าถ้าน่ะเฮอพ่อแม่พี่น้องนั่งนำเอื้อยพั้นมันน่ะเหิงโพด มันน่ะหุนหวยกัน เอา พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า